สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงผลประกอบการในไตรมาสหนึ่งปี หกห้า ของหุ้น TCAP จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สำหรับหุ้น TCAP หรือว่าบริษัททุนธนชาตจำกัดมหาชน ก็ถือว่าเป็นอีกบริษัทหนึ่งนะครับที่จ่ายปันผลออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็น่าสนใจ ล่าสุดที่เขามีการขายกิจการธนาคารธนชาตออกมานะครับ จะเรียกว่าล่าสุดก็ไม่ได้ คือมันก็ขายออกมาประมาณปีกว่าๆแล้วมั้งนะครับ คำถามคือแล้วณตอนนี้เนี่ย ที เอ็ม บี เขาประกอบกิจการอะไรนะครับ ก็ต้องบอกงี้ว่า ที เอ็ม บี เนี่ยเขาประกอบกิจการโดยการเข้าไปถือหุ้นในบริษัทอื่นๆ ในบริษัทย่อยอะไรประมาณนี้ ก็คือเขาเป็นบริษัทโฮลดิ้งนั่นเองนะครับ ซึ่งเขาก็ยังอยู่ในกลุ่มการเงินนะหรือว่า Finance แล้วก็อยู่ในหมวดของธนาคารอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะมีการขายในส่วนของกิจการธนาคารออกมาให้กับทาง ที เอ็ม บี นะครับ ก่อนที่ ที เอ็ม บี จะมีการควบรวม แล้วก็กลายเป็นหุ้น ที ที บี อย่างที่เราเห็นในทุกวันนี้นะครับ ซึ่งทาง TCAP เนี่ยก็มีการเข้าไปถือหุ้นใน ที ที บี นะครับ สัดส่วนประมาณ ยี่สิบสองจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่อันดับที่สองนะ รองลงมาจาก เอ่อ ไอ เอ็น จี Bank เอ็น วี นะครับ ที่ถืออยู่ที่สัดส่วน ยี่สิบสองจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เรามาดูในส่วนของกลุ่มธุรกิจที่หุ้น TCAP นะครับ มีการเข้าไปลงทุน ก็จะมีด้วยกันประมาณ หก กลุ่มนะครับ ก็จะมีได้แก่กลุ่มธุรกิจเช่าซื้อและ leasing นะครับ ก็จะเป็นการเข้าไปลงทุนในบริษัทย่อย ก็จะมีอยู่ด้วยกัน สอง บริษัท ก็คือบริษัทราชธานี leasing จำกัดมหาชน หรือหุ้นธานีนะครับ แล้วก็อีกบริษัทหนึ่งก็คือบริษัท อาร์ ที เอ็น Insurance Broker จำกัด กลุ่มธุรกิจประกันนะครับ ก็จะเข้าไปลงทุนในบริษัทย่อยอยู่ สี่ บริษัท ก็คือบริษัทธนชาติประกันภัยจำกัดมหาชน บริษัท เอ็ม บี เค Life ประกันชีวิตจำกัดมหาชน บริษัท ที เอ็ม Broker จำกัด แล้วก็บริษัท ที เอ็ม Service สองพันสิบหก จำกัด กลุ่มธุรกิจหลักทรัพย์ หรือว่าโบรกเกอร์ซื้อขายหุ้นอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นการลงทุนผ่านทางบริษัทย่อย บริษัทหลักทรัพย์ธนชาตจำกัดมหาชน กลุ่มธุรกิจให้สินเชื่อที่มีหลักประกัน ก็จะเป็นการเข้าไปลงทุนในบริษัทย่อย ก็คือบริษัทธนชาติพลัสจำกัด ในส่วนของกลุ่มธุรกิจบริหารสินทรัพย์นะครับ ก็จะมีบริษัทย่อยอยู่ด้วยกัน สาม บริษัท ก็จะมีบริษัทบริหารสินทรัพย์ เอ็น เอฟ เอส จำกัด บริษัทบริหารสินทรัพย์ แม็ก จำกัด แล้วก็บริษัทบริหารสินทรัพย์ ที เอส จำกัด แล้วก็ในส่วนของกลุ่มธุรกิจอันสุดท้ายนะครับ ก็คือกลุ่มธุรกิจลงทุน ก็จะมีบริษัทย่อยอยู่ด้วยกัน สอง บริษัท เข้าใจว่าเขามีการจัดตั้งขึ้นมาเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ช่วงที่เขามีการขายธนาคารธนชาตออกมา ก็เป็นการปรับโครงสร้างการถือหุ้นของบริษัทย่อยอะไรต่างๆ นั่นเองนะ ก็จะมีในส่วนของบริษัทธนชาต เอส พี วี หนึ่ง จำกัด แล้วก็บริษัทธนชาต เอส พี วี สอง จำกัด ซึ่งสองบริษัทนี้นะครับ ก็จะมีการเข้าไปถือหุ้นที่แตกต่างกันออกไป อย่างธนชาต เอส พี วี หนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นการเข้าไปถือหุ้นในบริษัทราชธานีลิสซิ่งจำกัดมหาชน ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของธนาคารธนชาตนะครับ ที่เขาถือหุ้นอยู่นะ ในส่วนของบริษัทธนชาต เอส พี วี สอง นะครับ ก็จะเป็นการเข้าไปถือหุ้นลงทุนใน หก บริษัทย่อยที่ก่อนหน้านั้นธนาคารธนชาตก็ถือหุ้นอยู่นะครับ ก็จะมีในส่วนของบริษัทซีคอนเดเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน บริษัทอายิโนโมโตะจำกัด บริษัทธนชาติกรุ๊ปลีส บริษัทธนชาติเทรนนิ่ง บริษัทรักษาความปลอดภัยสคริปต์เซอร์วิส แล้วก็บริษัทธนชาติแมเนจเมนต์ นี่ก็คือในส่วนของกลุ่มธุรกิจที่หุ้น TCAP นะครับ มีการเข้าไปลงทุน ซึ่งถ้าเราดูตามแผนผังตรงนี้ เราจะเห็นว่าในส่วนของบริษัทร่วมนะครับ ก็จะมีทั้ง ที ที บี นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของหุ้น เอ็ม บี เค ด้วยนะครับ ซึ่งในส่วนของหุ้น เอ็ม บี เค เนี่ย ทางบริษัททุนธนชาตจำกัดมหาชนนะครับ ก็ถืออยู่ที่สัดส่วนประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่อันดับที่สองด้วยนะครับ รองลงมาจากในส่วนของบริษัท พี อาร์ จี Corporation จำกัดมหาชนนะ ก็ถือว่ากลุ่มธุรกิจที่หุ้น TCAP เข้าไปลงทุนนะตอนนี้ก็ยังมีความน่าสนใจอยู่หลายๆตัวเลยนะครับ บางตัวเนี่ยโดดเด่นมากๆเลย ถือว่าเป็นธุรกิจที่ชูโรงของหุ้น TCAP เลยนะครับ ถึงแม้ว่าในส่วนของธนาคารธนชาตเขาจะมีการขายออกมาก็ตาม สำหรับรายได้จากการดำเนินงานของหุ้น TCAP ในไตรมาสหนึ่งปีหกห้า ก็จะมีอยู่ด้วยกันสองส่วน ก็จะมีส่วนของรายได้จากดอกเบี้ยนะครับ สัดส่วนประมาณ สามสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ย พวกค่าธรรมเนียมค่าบริการอะไรต่างๆ ซึ่งก็มีสัดส่วนอยู่ที่ประมาณ หกสิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ โดยที่ในส่วนของรายได้จากดอกเบี้ยในไตรมาสหนึ่งปีหกห้า ก็เพิ่มขึ้นมาทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year ในขณะที่รายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยนะครับ ในไตรมาสหนึ่งปีหกห้า ก็ลดลงทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year นะ เข้าใจว่าที่ลดลงก็น่าจะเป็นในส่วนของรายได้จากค่าธรรมเนียมแล้วก็ค่าบริการอะไรพวกนี้ที่ลดลงนะครับ จากการที่คนส่วนใหญ่ก็เลือกที่จะใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน ซึ่งมันอาจจะไม่ได้มีค่าธรรมเนียมมากอะไรอย่างนี้ แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ก็เลยทำให้คนส่วนใหญ่ยังไม่มีความมั่นใจในการเข้าไปใช้บริการที่หน้าเคาน์เตอร์ หรือว่าที่หน้าสาขานั้นๆอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งเมื่อเอาทั้งสองส่วนนี้มารวมกันนะครับ ทั้งรายได้จากดอกเบี้ย แล้วก็รายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ย ก็จะกลายเป็นรายได้จากการดำเนินงานของตัวบริษัท โดยที่รายได้จากการดำเนินงานในไตรมาสหนึ่งปี หกห้า นะครับ ก็ลดลงทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year โดยที่ Q on Q นะครับ ก็ลดลงประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วน Year on Year ก็ลดลงประมาณ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเรามาดูในส่วนของผลประกอบการที่เกิดขึ้นในไตรมาสหนึ่งปี หกห้า เราก็จะพบว่าตัวบริษัทก็มีรายได้รวมอยู่ที่ประมาณ สามพันแปดร้อยสี่สิบสี่จุดสองเก้า ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามสิบหกจุดสี่ห้า ล้านบาท โดยที่กำไรต่อหุ้นก็อยู่ที่ เก้าสิบเก้า สตางค์ต่อหุ้น สำหรับผลประกอบการในไตรมาสหนึ่งปี หกห้า นะครับ กำไรสุทธิของตัวบริษัท Q on Q ก็ลดลงประมาณ สี่สิบเอ็ดจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Year on Year นะครับ กำไรสุทธิก็ลดลงประมาณ สามจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของงบแสดงฐานที่ทางการเงินของตัวบริษัทในไตรมาสหนึ่งปี หกห้า เราก็จะพบว่าตัวบริษัทก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบหกจุดสี่เก้า ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมนะครับ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พันสี่ร้อยสามสิบเจ็ดจุดเจ็ดสาม ล้านบาท โดยที่ส่วนผู้ถือหุ้นก็อยู่ที่ประมาณ หกหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้าจุดศูนย์สอง ล้านบาท เมื่อนำมาคิดเป็นค่า ดี อี นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเก้าเก้า เท่านะครับ ก็ถือว่า ตัวบริษัทก็ยังแบกรับหนี้เอาไว้ค่อนข้างต่ำอยู่นะครับ เมื่อเราดูจากค่า ดี อี ที่เกิดขึ้นนะนะ โดยที่ในไตรมาสหนึ่งปี หกห้า นะครับ สินทรัพย์รวมของตัวบริษัทก็เพิ่มขึ้นมา สี่จุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับของปีที่ผ่านมานะครับ ซึ่งก็เพิ่มขึ้นมาจากหนี้สินที่เพิ่มขึ้นประมาณ แปดจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในส่วนของผู้ถือหุ้นที่เพิ่มขึ้นมาประมาณ หนึ่งจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าอาจจะต้องมาติดตามกันหน่อยละกันนะครับ สำหรับในส่วนของหนี้สินที่เพิ่มขึ้นมาประมาณนี้นะครับ สำหรับค่า พี อี ของหุ้น TCAP ในปัจจุบันนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้า เท่า ส่วนค่า พี บี วี นะ จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดหกเก้า เท่าโดยประมาณนะครับ ก็ถือว่าทั้งค่า พี อี แล้วก็ค่า พี บี วี ก็อยู่ในระดับที่น่าสนใจอยู่พอสมควร โดยที่อัตราการจ่ายปันผลของตัวบริษัทนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆต่อปีนะ ก็ถือว่าให้ปันผลค่อนข้างเยอะและก็น่าสนใจอยู่พอสมควรนะครับ โดยที่ราคาของหุ้น TCAP ในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ สามสิบเก้าบาท ยี่สิบห้า สตางค์ต่อหุ้น ต่อมาเรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคกันบ้างนะครับสำหรับหุ้น TCAP ซึ่งแนวโน้มราคาในปัจจุบันก็เป็นขาขึ้นนะครับ โดยที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยราคาก็ลงมาทดสอบตรงเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วัน ก็มีหลุดลงไปบ้างเล็กน้อย แต่สุดท้ายก็คือสามารถ rebound กลับขึ้นมาแล้วก็ยืนเหนือเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วันได้ แต่ว่าตอนนี้คือราคาก็มีการย่อลงมาแล้วนะครับ ก็คิดว่า ราคาอาจจะย่อลงมาทดสอบตรงเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าตรงเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วันในครั้งนี้สามารถรับเอาไว้ได้อยู่นะครับแถวๆบริเวณประมาณสัก สามสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์เนี่ย ถ้าเกิดว่ารับเอาไว้ได้อยู่ ก็มีโอกาสที่ ราคาหลังจากนี้น่าจะปรับตัวขึ้นไปได้อีกนะครับ แต่ถ้าเรามาดูในส่วนของเส้น อาร์ เอส ไอ ที่เกิดขึ้นนะครับ เราก็จะเห็นว่าตอนนี้เส้น อาร์ เอส ไอ มันก็เพิ่งที่จะกลับตัวขึ้นมา ผมเลยคิดว่ามันมีโอกาสที่ อาจจะย่อลงมาไม่ถึงตรง สามสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ก็ได้ ก็คืออาจจะไปต่อเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ามันไปต่อเนี่ย ผมคิดว่าแนวต้านที่น่าสนใจก็น่าจะอยู่ตรงบริเวณเส้น เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันนะครับ หรือว่าตรงบริเวณประมาณสัก สี่สิบเอ็ด บาทนะครับ ก็น่าจะเป็นแนวต้านที่สำคัญ แล้วก็น่าจะเป็นแนวต้านที่น่าสนใจในรอบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาสามารถทะลุผ่านตรงเส้น เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันขึ้นไปได้เนี่ย แนวโน้มราคาก็น่าจะเป็นขาขึ้นที่ ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ มีโอกาสที่ราคาน่าจะขึ้นไปสร้าง นิวไฮ ได้นะครับ นิวไฮ เดิมที่เขาสร้างก็คือประมาณ สี่สิบห้า บาทนะครับ ตรงบริเวณนี้นะ ก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นกัน แต่อย่างไรก็ดีก็อาจจะต้องลุ้นให้ราคาเนี่ยไม่หลุดตรงเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วันก่อนนะครับ เพราะมันก็มีโอกาสที่ราคาอาจจะย่อลงมาทดสอบตรงเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วัน แล้วก็มีโอกาสที่ราคาอาจจะ หลุดตรงเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วันก็ได้ มันก็มีหลายๆแง่ให้เราต้องติดตามนะครับ ในส่วนของกราฟรายสัปดาห์ล่ะ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ถ้าเรามาดูก็คือแนวโน้มราคาของหุ้น TCAP ในกราฟรายสัปดาห์ ก็ยังเป็นแนวโน้มของการเป็นขาลงนะครับ ซึ่งมันก็จะมีตรงเส้น เอ็ม เอ สองร้อย ซึ่งเป็นแนวกดของเขานะครับ มีอยู่รอบหนึ่งที่ราคาทะลุตรงเส้น เอ็ม เอ สองร้อย แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะยืนอยู่ได้นะครับ สุดท้ายก็หลุดลงมานะครับ ก็ลงมาพักกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ถ้าพิจารณาในส่วนของเส้น อาร์ เอส ไอ ในกราฟรายสัปดาห์นะครับ ก็เหมือนกับว่า เส้น อาร์ เอส ไอ ยังปรับตัวลงมายังไม่ถึงโซน oversold นะครับ ก็มีโอกาสที่ราคาอาจจะย่อลงมาได้อีกนะครับ คิดว่าอาจจะลงมาทดสอบตรงเส้น เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า ในกราฟรายสัปดาห์ก็ได้นะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งเนาะสำหรับใครที่ ติดตามหุ้นตัวนี้นะครับ หรือว่าใครถือหุ้นตัวนี้อยู่เนาะ อ่ะ ลองมาดูกันอีกทีนะครับ โอเคสำหรับหุ้น TCAP ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนก็ได้เช่นกัน สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ